สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่นเกม The King of Fighter All Star อ่าครับวันนี้ก็นะ อ่าตามปกคอนเทนต์เลยนะ ว่าผมจะมาทำ แต่ว่าอ่าบ่นเบาๆนะสำหรับ คอลัมโบ Street Fighter นี่นะอ่าฮะ คอลัมโบ Street Fighter V เนี่ยอืม จะเป็นประเด็นอะไรมากนั้นก็เรามาฟังดูนะ ผมจะไล่เป็นทีละตัวละครเลยนะว่าผมบ่นอะไรไปบ้างนะ อันนี้ก็คงจะถูกใจหลายๆคนนี่แหละ <laughs> ผมหวังนะ ครับ ไป อ่ะฮะ อันนี้ก็มาที่ ริวของเราเลยนะ อ่าริว ก็ยังไงอ่ะ เป็นความน่าเสียดายนะ ที่ว่า คือยังไงอ่ะ มีริวก็ต้องมีเคนใช่ไหมอ่า แต่ดูดิ อ่าดิบาเบิลแต่ไม่เอาเคนมาเออ ผมเสียดายมากๆ คือยังไงอ่ะ ต้นกำเนิดของเคนเนี่ย มันเกิดจากอ่าช่วงแรกๆอ่าของเกมตลับนะ เป็นเกมตลับที่ว่ามี Street Fighter เข้ามานะ ก็มันจะมีแบบว่าทำภาพกราฟิกสียังไม่เยอะใช่ไหมอ่าแบบ สอง ดี อ่ะยังไม่เยอะ แต่ว่าคือพอเราเล่นได้สองคนสองจอยอ่ะ ผู้พัฒนาก็ต้องทำให้อีกคนหนึ่งมีสีใช่ไหมอ่าและสีอีกสีก็คือเป็นสีแดงนะนี่ก็คือความหมายของเคน แต่เคนนี่คือยังไงอ่ะพอเกมตอนนี้พัฒนาขึ้นมาเยอะนะ Street Fighter อ่ะมันต้องมีเนื้อเรื่องนะอ่าฮะ ซึ่งผู้พัฒนาก็ได้สร้างเนื้อเรื่องของเคนกับริวนะอ่าฮะซึ่งอ่าริวอ่ะเป็นแบบว่าเด็กชาวนากำพร้านะถูกลุกหลงจากสงครามนะ แหมช่วงนี้ก็พูดถึงสงครามนะเศร้าๆอ่ะฮะแต่ว่าอ่าเคนอ่ะเป็นเด็กที่ถูกอ่าดัดนิสัยนะอ่าพามาฝึกดัดนิสัย โดยเพื่อนของอาจารย์ของเขานะอ่าอันนี้ก็ลองไปหาดูศึกษานะประวัติของเขาไม่เยอะ อ่าแล้วอีกอย่างนะ อ่าสำหรับภาคนี้นะ Street Fighter V เนี่ยเออแล้วใครเป็นคนหยุดริวนะถ้าหากว่าเซตโดอาโดเนี่ยด้านมืดควบคุมอย่างเต็มที่อ่ะ เฮ้ยเหนื่อยใจ อันนี้ผมก็มาที่ริวเน็ตว่าอยากให้เขามีคู่หูนะดูโอเออประมาณเนี้ย เสียดายไม่ได้มา อ่ะมาที่ตัวละครตัวที่สองนะ อันนี้ก็ชุนลีนะ อ่าชุนลีนี้ เป็นตัวฟรีตัวนึงนะแล้วก็ตัวอ่าสุ่มอีกตัวหนึ่ง แต่ว่ายังไงอ่ะอ่าคือเขาเอามาทั้ง ตัวเดียวแบบสองเวอร์ชันอ่ะกลายเป็นห้าตัวละครแบบอีกหนึ่งเวอร์ชันกลายเป็นหก มันยังไงอ่ะผมอยากไม่เปลี่ยนชุนลีเป็นซากุระนะมากกว่านะเอออย่างน้อยๆก็มีคู่จิ้นกับริวนะ <laughs> เออจริงๆนะ อืมแต่ว่าซากุระเป็นคนที่ติดตามตามหาแบบเป็น เอฟ ซี ของริวไปทั่วเออถ้าขาดเขาก็ นะมันไม่เข้าคู่เข้าเข้าทางอ่ะ แต่ชุนลีผมก็ชอบนะสำหรับอ่าตัวละครที่เขาเข้ามาแบบว่าอืมเป็นตัวขายเหมือนกับน้องไม้อ่ะเออประมาณเนี้ย เออ ก็โอเค แล้วก็มาอ่าตัวที่สามที่ผมจะขอระบายขอบ่นนะ คืออ่าเอ็มไบซันนะ จากองค์กรชลาลูนะอ่าองค์กรร้ายที่อยากเปลี่ยนแปลงโลกนะอ่า แต่ยังไงอ่ะ องค์กรเนี้ยมันมีอยู่คนหนึ่งที่เด่นนะก็ลูกน้องเขานะนั่นคือเคมมี่นะทำไมเขาไม่เอาเคมมี่มาด้วยอ่ะรับรองว่าอืม <laughs> รู้กันนะเออ ก็เคมมี่เป็นยังไงอ่ะเป็นถูกล้างสมองนะซึ่ง เขาต้องการตามหาประวัติอดีตของตัวเองนะแต่ไปไปมาๆแบบว่าเขาก็เหมือนกับเป็นตัวโคลนนิ่งอะนะซึ่งอ่าเอ็มไบซันเนี่ย มันจะอยากจะได้พลังแบบร่างผู้หญิงไว้แบบสืบทอดอะไรแบบนี้แบบทอดทอดพลังอ่ะ คิดไปได้นะทวิตเตอร์ แต่ก็เป็นตัวหลักตัวหนึ่งนะตัวร้ายอ่ะที่ผมบอกว่าเฮ้ยพี่ มาเป็น บี เอส เถอะมาเถอะมาเป็น บี เอส <laughs> คิดไปนั่นนะเออ อ่าแล้วก็มาที่ตัวละครตัวที่สี่นะลุก <laughs> ลุกลุกลักแคปคอมนะและเน็ตบับเบิลดันกันจริงดันกันจังซึ่งในภาคหก Street Fighter หกนะ เขาก็ได้รับเป็นตัวเด่นนะแบบว่าจุดขายเลยแหละเออสำหรับ อ่าลุกนะ แต่อันนี้พ่อของเขาก็เป็นฮีโร่นะ แล้วเขาก็โดยฝึกสอนโดยจากไม่แน่ใจว่า อ่าเป็นทหารอ่ากองพันนะ ที่ชื่อกิวหรือกายหรือเปล่าแต่ให้จำว่าคนผมตั้งตั้งอ่ะเออผมตั้งตั้งอ่ะนะ อ่าฮะ แต่ยังไงอ่ะสำหรับลุกอ่ะ คือผมก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบคนนะ แต่สำหรับตัวผมคือ เอฟ ซี ผมแท้ๆสำหรับมวยนะ ผมยังตัดใจจากอ่าสกัดไม่หายนะซึ่งคนไทยหลายคนก็รักสกัดนะอ่าซึ่งเป็นยังไงอ่ะสมาชิกของชลาลูนะ อ่าฮะองค์กรที่ว่าอ่าร้ายนะของภาค Street Fighter นะก็เข้าออกนะสำหรับตัวเขาอ่ะแต่ว่าไม่น่าตัดออกเลยนะเสียดายแต่เอาลุกมาแทน เฮ้ยเหนื่อยใจ ก็เป็นตัวที่ว่ายังไงอ่ะผลักดันกันจังนะผลักดันกันมากๆเลยสำหรับลุกนะ แต่ถ้าเปลี่ยนไปได้อยากให้สกัดมาแทนลุกกันนะแต่อย่างว่านะมวยไทยก็ช่วงนี้ก็ drop ลงเยอะนะก็มีมวยกงแปดเหลี่ยมของ ยู เอส เอ นะอ่าสำหรับลุกที่เขาพยายามจะดันนะเป็นการตลาดของเขาผมก็พอเข้าใจนะอันนี้ก็ไม่เถียงไม่อะไรก็น้อมรับนะอ่าฮะ อ่าฮะสำหรับตัวสุดท้ายนะอันนี้ไม่พูดไม่ได้นะ อ่าฮะอาคุมะ ก็เป็นตัวร้ายศิษย์ล้างครูนะซึ่งเขาก็ทอดทิ้งความรักนะอ่ะทอดทิ้งความรักจากหญิงสาวคนหนึ่งที่รักเขามากๆอ่ะ เพื่อจะผันเปลี่ยนตัวเองไปสู่ด้านมืดนะของเซซุโนะอาโดนะ เป็นตัวละครที่ว่า อือ ฆ่า ได้หมดอ่ะไม่เลือกหน้าไม่ว่าใครไม่ว่าพี่ตัวเองหรือว่าอะไรตัวเองนะไม่ว่าจงอาจารย์หรือลูกศิษย์ของใครนะฆ่าได้หมดนะ อ่ะฮะซึ่งผมก็ลุ้นนะว่าอยากให้เขามาเป็น บี เอส นะเพราะอ่าบุคลิกแล้วก็ยังไงอ่ะ ตัวเขาที่ดำเนินเรื่องมามันตัวร้ายชัดๆนะเออแล้วมีมีการท้าทายนะท้าทายโอโรจิในช่วงที่ว่าอืม กิจกรรมที่แล้วนะ อืมคลิปอื่นไม่ได้นะ แต่ว่ามันมีหลุดออกมานะอันนี้ผมบอกตรงว่าผมไม่แน่ใจในสายธาตุหรือสายหมัด balance ป้องกันอะไรพวกนี้นะ แบบยังไม่ชัวร์เอาไว้มาชัวร์ชัดๆก่อนวันสุ่มมานะได้เห็นจริงๆว่าเป็นตัวละครแบบว่า Street Fighter V หรือว่าเป็นตัว บี เอส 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 อะไรพวกเนี้ย อ่าเอาไว้ชัวร์ก่อนนะ โอเค สำหรับผมก็มีบ่นแค่นี้นะและอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าโอ้ยตัวละครหญิงมันน้อยเกินไปนะพูดถึงอ่ะมาแค่จุนลีนะ เออแต่ว่า <laughs> อย่างคิดจะเกียร์นะก็ตัวละครชายชายเด่นๆเยอะแยะนะอืมมาแค่ซอลแบ็กกายตัวเดียวคนเดียวอ่ะ เหนื่อยใจจริงๆกับเกมนี้ ครับผมก็บ่นไว้แค่นี้นะอ่ะฮะ นี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาแลกแชร์เปลี่ยนประสบ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แล้วก็ แลกแชร์เปลี่ยนประสบการณ์นะแบบพูดคุยนะกับผมได้ข้างใต้คลิปนี้นะผมเปิดกว้างแล้วก็ตอบคอมเมนต์เสมอนะอ่ะฮะจะมายังไงก็ได้ อือฮึ ครับ สวัสดีขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย